กราบสวัสดีทุกท่านครับผมวันนี้น้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องก็พาทุกท่านมาเที่ยวชมต้นไม้นะครับที่เซ็นทรัล นครราชสีมาครับผมก็เดี๋ยวมาร้านแรกกันเลยครับร้าน ฮักไม้นะครับผมไม้มงคลไม้ฟอกอากาศครับอ่า นี่ก็มีเงินลายม้าด่างเหลืองนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นตระกูลพวกบอนสีนะครับผมจะมีพวกไก่ราชาธิดาไซน้อยเสือดาวนะครับผมอ่าแล้วก็ เดี๋ยวจะไปข้างๆเนี่ยแดงๆเนี่ย ลูกไม้นะครับผมอ่าเป็นพวกบอนลูกไม้นะครับ นี่มีหลายต้นเลย นี่ โผล่เข้ามาธิดาไซน้อยนะครับผม แล้วก็เป็นผีเสื้อสมุทรอ่าผีเสื้อสมุทรนะครับผม อันนี้กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับเป็นฟิโลนะครับผม แล้วก็จะมีเห็นต้นใหญ่ๆใบขาวๆเขียวๆนี่ครับก็เป็น บอนกระดาษด่างขาวนะครับผมบอนกระดาษด่างขาวนะครับก็ ไซส์ใหญ่เนี่ยร้านเขาตั้งไว้ที่ สามพันห้าร้อย นะครับผมอ่าสูงนะครับสูงสูงเป็นน่าจะเป็นเมตรได้มั้งครับเนี่ยแล้วก็มีไซส์กลางขนาด หนึ่งพันสองร้อย นะครับนี่เป็นไซส์กลางนะครับพวกนี้เป็นไซส์กลาง นะครับแล้วก็จะมี ตัวจิ๋วๆเขาจะขายอยู่ สามร้อยแปดสิบ ทีนี้ก็จะมีตัวของ เสน่ห์จันทร์เงินเอ้ยไม่ใช่เสน่ห์จันทร์นาคนะครับผมเสน่ห์จันทร์นาคครับสามร้อยแปดสิบแล้วก็ อันนี้ก็มีบอนกระดาษไซส์สี่ร้อยห้าสิบไซส์สามร้อยแปดสิบนะครับผมอ ของร้าน ฮักไม้ครับผม แล้วก็ย้ายมาอีกร้านหนึ่งครับนี่ต้นนี้เด็ดครับคอยด่างสวยมากครับตัวจริงสวยมากนะครับผม แล้วร้านนี้เขาจะมีพวกเสน่ห์จันทร์นะครับผมเสน่ห์จันทร์หลากหลายชนิดเลยครับหลายตัวมากครับ อ่า แม่ค้ากำลังวุ่นวายอยู่นะครับตอนนี้ ที่ผม พากเสียงเนี่ยเนื่องจากในงานนี้ เปิดเพลงดังตลอดทั้งงานนะครับก็จำเป็นจะต้อง มาพากเสียงเอาเองนะครับผมอ่านี่ก็ร้านนี้เขาจะมีเสน่ห์จันทร์เยอะนะครับก็วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมดูงานก่อนนะครับ นี่ก็จะมีหน้าหน้าทองด้วยนะครับผม อ่าแล้วก็มาดู ของ อีกร้านหนึ่งนะครับผมนี่ เขามี นี่เลยทั้งปุ๋ยทั้งยาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดครับออสโมโคสนะครับมี ปุ๋ยบัวไว้ใส่โคโรคาเซียด้วยนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวกนี้ก็จะเป็นพวก บอนนะครับต้นเล็กๆบอนสีนะครับสองร้อยกว่าบาทนะครับผมร้อยกว่าบาทนะครับ New Wave นะครับผมแล้วก็จะมีอาโกแทรกมาบ้างเป็น แสงเงินแสงทองนะครับไม่ถึงร้อยนะครับผมอ่าราคาไม่ถึงร้อยแล้วก็ ตัวของช้างแดงเนี่ยก็ ร้อยกว่าบาทนะครับไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผม อ่าแล้วก็จะมีเสน่ห์จันทร์ครับเจ้านี้ก็ชอบเสน่ห์จันทร์เหมือนผมนะครับก็ก็จะมีเสน่ห์จันทร์ติดมาเรื่อยๆครับพวกจันแดงนะครับผม อ่าโกเมนจันแดงเนี่ยเขาจะติดมาตลอดนะครับผม แล้วก็ มี ไม้ประดับนะครับพวกไม้มงคลไม้ฟอกอากาศนี่ตัวนี้ก็อัญมณีแดงก็หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับมีภูชลุ นะครับแล้วก็ใบเลื่อยด่างนะครับต้นนี้ห้าร้อยนะครับ Ring of Fire นะครับผม ใบเลื่อยด่างนี่ก็มีบอนนะครับผมบอนสี นะครับร้อยกว่าบาทนะครับผมอ่า มีต้นไม้มากมายหลากหลายชนิดนะครับรวมไปถึงเออฟิโรก็มีครับแล้วก็เงินไหลพวกนี้ตระกูลออมนะครับมี นะฮะ ของป่าดุลนะครับของร้านป่าดุลเขานะครับผม ก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านใดอยู่ใกล้เซ็นทรัลนครราชสีมาก็มาเที่ยวชมงานนี้ได้นะครับอยู่โซนด้าน นอกอาคารนะครับบริเวณที่มีขายอาหารนะครับอ่าบริเวณขายอาหารครับแล้วก็เขาจะมีข้างๆก็เปิดท้ายขายเสื้อผ้ามือสองด้วยนะครับแล้วก็มีร้านดนตรีแล้วก็มีเด็กมาเล่นพวก surfboard สเก็ตบอร์ดนะครับมีการวิ่งรอบๆนะครับก็บรรยากาศค่อนข้างดีครับตอนเย็นอากาศเย็นนะครับผม เย็นสบายนะครับผมอ่านี่ ตัวลิ้นมังกรแคะเนี่ยแปดสิบบาทนะครับผมอ่าตัวนี้ แล้วก็จะมีโคโรคาเซียด้วยนะครับผม ของนิสานานาพันไม้นะครับผม อ่านี่ก็มีวินสันด่างใช่ไหมครับแล้วก็เป็นพวก เอ่อ เดลีด่างนะครับอืม ลงมาเนี่ยดอกก็ข้างๆโผล่มาปุ๊บส้มจี๊ดด่างต้นเล็กๆนะครับสามร้อยห้าสิบบาท อ่าตัวนี้ก็ท่านใดยังไม่มีก็เอาไปปลูกประดับหน้าบ้านนะครับเป็นมงคลนะครับผมอ่าผมส่วนตัวผมก็ชอบนะครับแล้วก็เจ้านี้เขาจะมีตัวนี้เยอะครับ ชายชนมีค่อนข้างเยอะครับอ่าตระกูลบอนสีนะครับเขาจะเก็บไปเยอะครับแล้วก็มีซิงโกเนียมด้วยนะครับผม มีหลากหลายชนิดนะครับมิ้วก็มีนะครับพิงค์สปอตก็มีนะครับแล้วก็นี้กระดาษด่างราคาหลักร้อยนะครับผมแล้วก็ใบเลื่อยเนี่ยห้าร้อยห้าสิบบาทตัวนี้สวยเลยนะครับ ลายสวยเลยตัวนี้สวยจริงๆครับผมอ่าไฟมันอาจจะหลอกตาหน่อยครับเพราะว่าไฟที่ทางห้างเขาให้มันเป็นสีส้มๆนะครับผม อ่านี่ก็เป็นบอนสีนะครับผม หลากหลายชนิดนะครับผมราคาหลักร้อยครับผม สองร้อย สามร้อยนะครับเยอะนะครับผมร้อย สองร้อย สามร้อยนะครับผมอ่าไม่แพงนะครับราคาจับต้องได้ช่วงนี้ราคาถูกลงมานะครับแล้วนี้ก็เป็น ตัว runner นะครับผมอ่าโคโรคาเซียนะครับผมก็ราคาหลักร้อย เบาๆนะครับ นี่จะมีตัวพวกกุมารแดงนะครับเป็นแล้วก็มีกุมารดำนะครับแล้วก็ ไอ้นี้อะไรนะครับไอ้รวยๆสักอย่างนะครับที่เวลาโตๆแล้วกอใหญ่มากเลยนะครับผมนี่ก็สวย ข้ามมาฝั่งนี้ก็เป็นแคคตัสนะครับก็ราคาเบาๆเลยครับเดี๋ยวนี้แคคตัสสวยๆราคาเบามากนะครับ สวยงามหลากหลายชนิดเนี่ยยี่สิบห้าบาทแถวเนี้ยยี่สิบห้าบาทเลยครับผมปุ๊บอ่าแล้วมาลูกสีแดงๆเนี่ย โซนเนี้ยห้าสิบบาทครับผมเนี่ยอ่าโซนนี้ห้าสิบบาท ราคาตามล็อกเลยครับ ล็อกนี้ แปดสิบ บาท คิดดู ด่างๆนี้ก็ แปดสิบ บาท สวยดีนะครับผมท่านใด มีพื้นที่น้อยอยู่ตามหอพักเนี่ยก็แบบนี้ดีนะครับผม มินิมอลนะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบรดน้ำนะครับ ห้าวัน เจ็ดวันรดน้ำทีอะไรเงี้ยอ่าก็เลี้ยงแคคตัสได้แล้วช่วงนี้ราคาถูกนะครับ เจ้านี้ ผักตบชวาด่าง จิ๋วจิ๋วห้าสิบบาทครับเนี่ย ใน pot เนี่ยเขาใส่ยังกับถ้วยแกงเลยครับห้าสิบบาท เล็กน่ารักมากด่างด่างชัดเลยนะครับ นี่ ไอตัวต้นนี้มันเป็นผีเสื้อสีเขียวนะครับผม ตัวผีเสื้อสีเขียวนะครับเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ไอเนี่ยเหมือนผักแว่นเลยครับแต่ด่างๆแต่ไม่ใช่นะครับมันมีชื่อภาษาอังกฤษผมลืมจำชื่อไม่ได้นะครับพี่เขาบอกอยู่ครับเป็นไม้ประดับที่กินได้นะครับกินได้เอาไปใส่สลัดกินได้นะครับผมอ่าผมบอกเขาว่าจิ้มน้ำพริกกินได้ไหมพี่เขาบอก <laughs> อย่าไปยำขยำจิ้มน้ำพริกกินนะผมนึกว่าเป็นผักแว่นนะครับผม อ่ามันคล้ายๆนะครับผมก็แซวๆเจ้าของร้านเข้าไปนะครับผม ข้างหลังนี่ก็เป็นไอตัวผีเสื้อเหมือนกันครับแต่สีไอสีม่วงๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นพวกไอวี่นะครับผม แขวนประดับนะครับผมทนทานนะครับผมอ่าแล้วก็มีข้างหลังเป็นพวกตระกูลโคโลกาเซียเนี่ยครับบ้านเอ่อบ้าน ไร่อยู่เคียงดินนะครับผมอ่าเพจของเขานะครับผม นี่ของเขาของพี่เขาก็ยังทำตัวกระถางดินเผานะครับ อ่าเขาปั้นเองนะครับเนี่ยร้อยกว่าบาทแปดสิบบาทนะครับเดี๋ยวไปดูตอนท้ายนะครับจะมีบ้านหลังหนึ่งสวยนะครับร้อยกว่าบาท อ่ากระถางนี้ร้อยห้าสิบบาทเองนะครับผมอ่าสวยๆจัด แคคตัสเข้าไปนะครับสวยงามนะครับผม นี่นี่บ้านหลังเนี้ยร้อยแปดสิบบาท เอาไปแต่งสวนนะครับผมแต่งสวนหย่อมเล็กนะครับอ่าสวนทงสวนถาดถาดใหญ่ๆหน่อยนะครับอ่าสวยงาม ราคาย่อมเยาครับอ่าบ้านนกฮูกอักษรดินเผานะครับมีเบอร์โทรด้วย นะครับผม แล้วก็มาดูแคคตัสอีกเจ้าหนึ่งนะครับผมอีกเจ้าหนึ่งครับ ราคาย่อมเยานะครับผม สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่สามสิบห้าบาทเอง สามต้นร้อยหนึ่งได้แหละ ถ้าเปิดราคานี้มานะครับสามสิบห้าบาท อ่าสามต้นร้อยสบายๆครับผม ซื้อคละคละกันไปได้นะครับผม อย่างละพอตอย่างละพอตอย่างละพอตนะครับผมอ่าสามต้นร้อยนะครับผม นี่ สวยงามครับผม เมื่อก่อนนี่แพงมากครับตอนนี้ราคาจับต้องสบายครับไอ้ไอ้ไอ้แท่งๆเนี่ยเหมือน หนอนทะเลทรายเนี่ยก็สามสิบห้าบาทนะครับผม เหมือนปลิงทะเลมากกว่ามั้งครับเนี่ย <laughs> ผมว่า ราคาย่อมเยาครับผมเนี่ย จับเล็กผสมน้อยครับ ซัดสักหกต้นก็สองร้อยเองนะครับผมนี่สามต้นร้อยครับหกต้นก็สองร้อยบาทเองเอาอย่างละต้นอย่างละต้นนะครับผม สำหรับคน ที่เอาไปวางบนโต๊ะทำงานหรือว่า น้องๆนักศึกษาพวกพื้นที่น้อยครับเลี้ยงหลังหออ่าอย่างเงี้ยเหมาะสมนะครับเพราะว่าใช้พื้นที่พื้นที่น้อยโตช้านะครับผมแล้วก็รดน้ำน้อยการดูแลไม่เยอะนะครับผมระวังอย่าให้ไอ้พวกอะไรนะ ไอ้เพี้ยหอยเพี้ยแป้งไปกินก็พอนะครับผมนี่ไอ้แบบแท่งๆเงี้ยก็ สองสามร้อย นะครับผม อ่า ใครชอบแบบใหญ่ๆก็อย่างนี้เลยครับผมเป็นแท่งเลยนะครับผม อ่า แต่ผมชอบเดี๋ยวถัดไปจะเจอมะพร้าวทะเลทรายนี่ มะพร้าวทะเลทรายก็ต้นไม่กี่บาทเองนะครับผมเนี่ยอ่า อันนี้ต้นหลักสิบอาจจะมาโดดมานี่ของร้าน สามT พี่น้องเองนะครับอันนี้จะเป็นตัวพิงปินเซตแล้วก็จะมีพวกเดลีนะครับผมมี เอ่อ แก้วสารพัดนึกนะครับอ่าสามร้อยพวกเนี่ยอันนี้ใบเลื่อยด่างด่างกระจายนี้ก็ เจ็ดแปดร้อยนะครับใหญ่นะครับไม่เล็กนะครับใหญ่ครับถังแปดนิ้วนะครับกระถางแปดนิ้วใหญ่เบ้อเร่อเลยครับผม อ่าแต่กล้องซูมเข้าไปใกล้แล้วก็พวกเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยกอเบ้อเร่อเลยครับร้อยกว่าบาทนะครับผมร้อยห้าสิบบาท คัดสีสวยๆเลยครับลายจัดนะครับผมลายจัดชัดจริงนะครับผมอ่า ตั้งแม่ได้เลยนะครับหน่อพร้อมออกนะครับแล้วก็ของผมจะมี ช้างลุ้นด่างนะครับผมอันนี้มันด่างแล้วแหละอ่าอันนี้ก็ราคานิดนึงหลักพันนะครับไอ้พวกนี้หลักพันขึ้นนะครับ ประมาณพันสองพันอะไรเงี้ยครับผมอ่าจากแม่ที่ถ้าท่านใดตามผมอยู่ก็ตามนั้นนะครับสามแม่นั้นแหละครับ แล้วเนี่ยมันจะมีตัวเพาะรุ่นเดียวกันสังเกต ด่างด่างที่หูอยู่ครับยังไม่มานะครับเพราะว่าบางต้นที่ใบสามใบสี่เปิดมาด่างเยอะก็ แบ่งขายให้เพื่อนๆไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็สังเกตนะครับเขาจะด่างติดหูนะครับผมพวกนี้ก็จะไม้ราคาหลักร้อยนะครับผมไม่ถึงหลักหลักพันนะครับดูต้นนี้ครับ ชัดเจนนะครับดูหูนะครับสีเหลืองติดหูมาแล้วนะครับค่อยๆกินนะครับค่อยๆกินกัดด่างมาเพราะแม่เขาด่างนะครับยังไงเขาก็ติดด่างครับผมเนี่ยติดทุกต้นแหละครับแต่มันติดน้อยอยู่เดี๋ยวก็ค่อยๆกัดเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า ต้นที่ขายไปก่อนหน้านั้นก็คือใบสามกินมาเยอะเลยครับผมอ่าแต่เนี้ย ไอ้นี้มัน ด่างเยอะตั้งแต่เกิดนะครับอันนี้ก็ การเป็นไม้เพาะไข่เนี่ยคือสายลุ้นนะครับผมจะไปเปิดใบไหนผมไม่รู้ครับผม อันนี้ก็ใบมันอ่อนครับสีไม่ชัดนะครับเพราะว่าแสงมันแสงไฟมันมันหลอกตานะครับอันนี้ก็ด่างเกือบเต็มใบครับแทบจะไม่เขียวเลยนะครับผมเหลืองเกือบเต็มใบนะครับผมอ่าไอ้พวกนี้ก็ราคาหลักพันสองพันกว่าบาทนะครับผมอ่าแต่ถ้าเป็นสายลุ้นน่ะมันราคาหลักร้อยแล้วก็จะมีเอ่อ เสน่ห์จันทร์ขาวก็สี่ร้อยตัวของ เสน่ห์จันทร์นาคก็สี่ร้อยบาทนะครับผมอ่าเสน่ห์จันทร์เราก็มีอยู่นะครับผมอืม ผมมีเสน่ห์จันทร์ป่าฟอร์มใหญ่ด้วยแต่ผมไม่ได้ลงไปถ่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ ของ ร้านอุไรสวนไม้มงคลก็จะมีพวกตระกูลอโกนิมานะครับก็ของพี่เขาก็ ไม้คัดฟอร์มแล้วเลี้ยงขึ้นฟอร์มใหญ่แล้วนะครับผมอ่าถ้าท่านใดไปซื้อในไลฟ์สดเนี่ยผมก็เพิ่งไปซื้ออัญมณีสามสีมา โอ้โห เขาไลฟ์สดเนี่ยดูใหญ่มากส่งมานี่ใบจึงเดียวนะครับผมเวลาเขาไลฟ์สดเขาเอา เอาต้นไม้ไปยัดในกล้องนะครับดูใหญ่มากนะครับผม ซื้อมาเออสมควรละตามราคานั้นเลยราคาไม่ถึงพันอัญมณีสามสีก็ได้แค่นั้นแหละ นะครับแต่ถ้าอย่างของพี่อุไรสวนไม้มงคลเนี่ยกระถางใหญ่นะครับกระถางใหญ่แล้วก็ไม้ใหญ่ล้นกระถางทุกต้น นะครับดังนั้นก็ราคาก็จะ แพงหน่อยมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักพันนะครับ อันนี้ก็ต้องลองสอบถามที่ เพจอุไรสวนไม้มงคลได้ครับเพราะของพี่เขาก็จะมีอาโกลิมาเยอะมากนะครับไม้แร่ๆสำหรับอาโกลิมาก็มีนะครับผม แล้วแกก็จะมีพวกไม้อื่นๆพวกไม้ด่างไม้ ซิงโกนงซิงโกเนียมพวก ตระกูล ภูก็มีนะครับผมอ่าอย่างเงี้ยพวกงาช้างเนี่ยแกก็ขายไม่แพงครับ ร้อยเดียวอะไรเงี้ยร้อยร้อยร้อยกว่าบาทเนี่ยครับแกขายอยู่นะครับผม อ่าแล้วก็พวกเนี่ยครับอ่าอะโกนิมาของแกมีหลายตัวครับตัวนี้ก็หกร้อยกว่าบาทนะครับผมอ่า ฟอร์มสวยแล้ว อันนี้ให้ค่าฟอร์มสวยนะครับแล้วก็วัสดุปลูกเขาค่อนข้างจะลงทุนดีครับทำให้ไม้เขา เดินยอดดีแล้วก็ ไม่เสียทรงนะครับผมอ่าไม่เสียทรงด้วยครับอ่าไม่มีการโดดใบนะครับบางทีเดี๋ยวใบเล็กเดี๋ยวใบใหญ่อันนี้เขาจะไล่ ไล่ความใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับผมอ่าค่อนข้างจะสวยงามครับไม้สวยงามของ อุไรสวนไม้มงคลนะครับวันนี้ผมน้องทอมแห่งช่อง สามT พี่น้องก็ขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ